สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ โมเมนต์อบอุ่นหนุ่มศรราม หนุ่มศรรามทำหน้าที่พ่อนั่งป้อนข้าวลูกสาว น้องวีจิ ตามประสาพ่อลูก หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ทำหน้าที่พ่อนั่งป้อนข้าวลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน น้องวีจิ ตามประสาพ่อลูก ชาวเน็ตแห่ชม หลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ พระเอกในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความติดดิน เป็นลูกชายคนเดียวของนักแสดงในตำนานคุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์และคุณแม่มยุรีเทพพิทักษ์โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี แต่ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่อง โดยทางด้านลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจิในวัยสองขวบ ก็ได้ยกให้เป็นการดูแลอยู่ภายใต้การดูแลของหนุ่มศรรามแต่เพียงผู้เดียว และทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์จะมีสิทธิ์ได้เจอลูกสาวแค่ตามตกลงเท่านั้น แต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านหนุ่มศรรามนั้นก็ได้ทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี รวมถึงน้องวีจิเองก็ดูเป็นคนสดใสร่าเริงเอามากๆ ล่าสุดทางด้านหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่กำลังนั่งป้อนข้าวลูกสาว น้องวีจิ ตามประสาพ่อลูก เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียว โดยงานนี้ต่างก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างมากมายเลยทีเดียว และน่ารักอบอุ่นขนาดไหน ไปชมจากคลิปได้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ